มีเรื่องเล่าขำๆอยู่เรื่องหนึ่ง ที่อาตมาก็ชอบมาพิจารณาเป็นธรรมะ นะลูก3คน ของบ้านเนี่ยนั่งทานข้าวร่วมกันกับพ่อแม่ในมื้อเย็น แม่ก็ถามว่าอ้าวไหนลูกทั้ง3คนลองบอกสิลูกมีความฝันจะเป็นอะไรกันบ้างล่ะลูก นะลูกชายคนโตก็บอกว่าผมอยากเป็นหมอเหมือนคุณตาครับ แม่นี่นั่งน้ำตาไหลเลยโอ้โหลูกมีความฝันเหมือนคุณตา คุณลูกชายคนกลางแล้วลูกผมเนี่ยอยากเป็นผู้จัดการธนาคารเหมือนคุณแม่ครับ โอ้แม่นี่นั่งน้ำตาไหลเลยลูกมีความฝันเหมือนเราเมื่อตอนสมัยเราเด็กๆลูกสาวคนเล็กแล้วลูกหนูอยากเป็นคนรับใช้จ้ะแม่อยากเป็นคนรับใช้พ่อจะได้มากอดหนูบ่อยๆพ่อจะได้มากอดหนูนานๆ พ่อนี่นั่งน้ำตาไหลเลยโยมพ่อนี่นั่งน้ำตาไหล คือคงจะนึกนะว่าโอ้โหอนาคตนับจากนี้เกมแน่ๆเกมแล้วฉันอนาคตนับจากนี้ย่อยยับแน่ๆ นะชีวิตพังแน่ๆแล้วก็นึกถึงอดีตที่ผ่านมาโถไม่น่าไปทำเลยไม่น่าไปทำนึกถึงอดีตนึกถึงอนาคต ซึ่งอดีตผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง นะก็ไม่รู้ว่าภรรยาบ้านนี้จะมีวิธีจัดการยังไงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสามีก็นั่งน้ำตาไหล เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสอตีตังนานวาคามายะนัปปติกังเขอนาคตังอดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องไปรื้อฟื้นไม่ต้องไปคิดมันจะผิดพลาดยังไงมาทำปัจจุบันกันก่อนมาคุยกันปัจจุบันนะอดีตมันจะยังไงก็พยายามอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีสติอยู่กับปัจจุบัน ส่วน อนาคตยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากมายเพราะว่าไม่รู้ว่าบ้านนี้สามีอภรรยาจะเป็นผู้พิพากษาจะลดหย่อนผ่อนโทษยังไง แต่ก็ ถ้าทำอดีตดีปัจจุบันมันก็ไม่ต้องมานั่งคิดแบบนี้ใช่ไหม ปัจจุบันก็ไม่ต้องมานั่งกังวลกับอดีตที่ผิดพลาดแก้ไขไม่ได้ อนาคต ก็ไม่ต้องกังวลเพราะไม่มีอดีตที่ผิดพลาดมาเป็นทุกข์ในปัจจุบันและเชื่อมโยงไปถึงอนาคต ฉะนั้น การทำปัจจุบันให้ดีในทุกๆขณะเนี่ยโยมมันก็เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะเพราะอดีตที่ผ่านไปแล้วมันเป็นบาปเป็นความผิดพลาดไปแล้วเนี่ยมันก็คือมันผิดพลาดไปแล้วมันเป็นบาปไปแล้วมันต้องมีผลมาแน่ๆแต่เมื่อทำปัจจุบันดีปัจจุบันดี นะไม่ต้องไปกังวลกับอดีตซึ่งไม่ต้องไปหาวิธีว่างั้นเราทำความดีเยอะๆเพื่อที่จะไปลบล้างไม่ใช่ทำความดีนั่นแหละถูกต้องแต่อย่าไปเข้าใจว่ามันจะไปลบล้าง แต่ทำความดีก็เพื่อที่จะให้จิตมันเกิดความผ่องใสจิตใจเกิดความเป็นสุขในปัจจุบัน นะแล้วอนาคตมันจะยังไงมันก็เกิดการจัดสรรผสมผสานลงตัวกันระหว่างอดีตที่ผิดพลาดกับปัจจุบันที่กำลังทำดีแล้วก็ยอมรับความจริงต้องนักเลงพอ ฉะนั้นโยมก็เก็บเป็นข้อคิดพิจารณาว่าวันนี้ใครกำลังทุกข์ใจอยู่กับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วก็กังวลอนาคต ยังไงก็พิจารณาแล้วก็อยู่กับปัจจุบันที่มีความสุขก็มาเป็นกำลังใจกันว่าสามี